อ่ะครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับพี่น้องครับมานี่พามาเบิ่งสวนยางครับพี่น้องครับนี่ยินแต่เสียงเรือเครื่องจักแม่ไปได้มาหลักตัดยางกูห้าขวบมันนี่ว้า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 ยังเยอะบาดนี้ไม่ยังเลยทำไมยังตอกไปมั่งแม่เนี่ยยางกูกำลังขีดไหมเออถูกไรเหรอ
บ่มาเบิ่งจักเทื่อที่นะไปเราบอกมาตัด
เออ วันนี้มาเบิ่งจักเถื่อพี่น้องเป็นปีสองปี มาเบิ่งแล้วมาตัดยางกันจะได้เลยยางไม่ซื้อเขาบ่เบิ่งเขาตัดยางไปถิ่มไปกินนั่นเขาบ่เบิ่งว่าอย่างยางมันไปอย่างนั้นนี่ยุ่มแล้วชิดต้องหันเลยครับ
โอ้โห
ตัดยางออกยังไงนี่
โอ้โห
ชูที่
เออมันหลายเถื่อได้ไปยุ่งแค่น่ะฮะ
เดี๋ยวที่
ป้าติโท
ชูก็ที่ชูก็ที่
เดี๋ยวลินจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะเสียปุ๊เพิ่นมาเพิ่นลาออกจากงานแล้วฉันวะอ๋อเหรอเธอลาออกจากงานเหรอฮะ
เออ
เธอคิดว่า
ฉันลาออกจากงาน ฉันไปทำยูทูบ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวมาบอกสู้ฟังมาบอกสู้ฟังเห็นเห็นแล้วบอกไปก่อนเห็นแล้วบอกไปก่อน
เดี๋ยวพูด เอ้ย
เห็นแล้วบอกไปก่อนไป
บ่ บ่ได้ผัวแต่มึงมีหดคู่นี่บ่บ่เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนี่มึงเอามาดูอธิบายมาเบิ่งกันนะ
เอายางลงค่ะ
อ่า
มันไม่ได้น้ำยางมันได้น้อย มันได้น้อยน้ำยางขายได้กะ ได้รอบละห้าร้อยกว่าโล มันผสมกับละยางยี่สิบห้าไร่นะคะ
อ่า
ห้าร้อยกว่าโลเนี่ยมันนั่งคำนวณเดือนหนึงกะประมาณเดือนกว่าได้สองเที่ยว ได้พันโลพันโลนี่ก็แบ่งกันได้หมื่นกว่าบาท
อ่า
อืมเนี่ยประมาณนั้นนะตัดทิ้งรถ
เลยตาทีม อ๋อ
ก็เลยขอเสียพูดแล้วก็ลิ้นมีพี่สาวอยู่กาฬสินธุ์เราเฮ็ดอ้อยเราบอกว่าเราอยากเฮ็ดอ้อย ให้เอื้อยเศร้าซะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นเฒ่าแก่เฮ็ดอ้อย มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างนะคะ ลิ้นก็บอกว่าลิ้นจะไม่มาดูแลนะลิ้นให้เศร้าให้อย่างซื่อๆเพราะว่ารู้จักกันสนิทกันแล้วก็ว่า
อืม อืม มันจะคุ้มบ่ล่ะสร้างหาอะไรอ่ะ
ยี่สิบห้าไร่ไม่แต่ว่า มีให้นะอีกสิบไร่ ตอนแรกว่าสิขายก็บ่ขายก็สิให้ได้เฮ็ดตรงนั้นก็เป็นสามสิบห้าไร่
อืม อืม
แล้วก็หาเช่าเพิ่มก็สิหาเช่าเพิ่มเอาจะร้อยสองร้อยไร่แล้วเพราะว่าอุปกรณ์เพิ่นพร้อมอะนะ
อืม สิเฮ็ดอ้อย
อืมแล้วบอกว่าต่อสามจังเอาสันวะต่อสามที่ยกให้
โอ้ ก็
ให้ลิ้นเหลือทรงเสียปูมาตัดอ้อยกับใส่
เบาฮะ
ปุ๋ย แล้วก็เสียหญ้าอ้อย
การที่เราจะปลูกอ้อยเรื่อง
เออ
อย่าลืมว่า จังหวัดอุบลราชธานีไปเอ่อเฮ็ดนา
อืม
เฮ็ดนาเห็นยังหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จสุมไฟแล้วบัดเนี่ยอ่าต้องคิดดูดีๆนะ ไฟใหม่ทงเลยพี่น้องเด้อ
บ่ทั้งนี้บ่ทันได้มีเด้ทั้งนี้มันมีน้ำมันบ่ค่อยแห้งแล้งซ้ำบ้านเฮา
แจ็คแล้ว
มันบ่มีนี่
พี่หนึ่ง พี่หนึ่งเขาไม่ผิดตัวไปแล้วผิดตัว
เออ มันบ่ค่อยมีเพราะว่าที่นี่น่ะแถวเนี้ยมันมีคลอง มันมีคลองน้ำมันบ่ค่อยใหม่ มันบ่คือทางบ้านเฮาบ้านนาแกนี่ของแท้แน่นอนแม่นอยู่แล้ว
เออกันนะพูดถึงว่ามันจะคุ้มไหม
เออ
ถ้าจะมาทำสามสิบห้าไร่
แต่เราก็ที่คุ้มของเราตัว
เนี่ยไม่แน่อาจจะที่คิดบางก้อนพี่น้องอาจจะปลูกทุเรียน อคือว่าพี่น้องเนี่ยเขาขึ้นมันขึ้นคู่
เบิ่งนี่ล่ะต้นน้อยๆนี่สิยี่สิบไร่เนี่ยเอาเอายี่สิบปีเนี่ยเอามันบ่แม่นเดี๋ยวเนี่ย
เป็นคู่แล้วพี่น้อง
เนี่ยจะยี่สิบปีเนี่ยลินซื้อมาปีห้าสี่ปีนี้ปีหกเจ็ดประมาณสิบสามปี แล้วเมื่อที่ลินซื้อน่ะเพื่อนบอกว่าปลูกมาแล้วเจ็ดแปดปีหกเจ็ดปีนะเพื่อนว่าว่าตามก็เจ็ดปีเนี่ยเนี่ยมันแค่เนี้ยเอา
ยางกะแหล่ง
ขอสมว่าเราสามารถอ่าเฮ็ดปลูกทุเรียนเป็นหน่วยได้นี่คือเจ้าแรกเลยไม่มันเจ้าแรกหลายเจ้าอยู่แต่
อยากจะร้องมึงบอก
ก็อยากจะลองดูนะ ถ้าทำได้
เนี่ยเพื่อนแนะนำ
มันก็จะโอ้มันน้ำมันมีครับพี่น้องครับเราขุดสระพักอยู่เท่านี้น้ำคลองของมานะมันเหมาะ
อืม
เพราะว่าแล้วก็มันเป็นพื้นมันเป็นสิ่งพี่น้อง
อืม
ทุเรียนมันจะชอบครูก็มีอยู่แล้วนะ
อืม
แล้วลองปลูกจัก
หาได้บอก
อะไรเหมือนกันนะ
อืมกูต้องหาอะไร
ความฝันเลยครับ เกิดมาครั้งหนึ่งอยากมีสวนทุเรียนไปซื้อเขามันแพงหลายนะแม่นปีนี้มันโลละสองร้อยกว่าบาทคุณบ่
เอาแบ่งไว้ฟังนี่เลยนะซีหาอะไร
ขึ้นคู่ปี เออลองมึงกันนะเพราะไหนมันนั่งจิบกาแฟเบิ่งต้นทุเรียนแต่มันซ่อนได้ขี่พานที่จะเขียนเนาะโอ้ต้นทุเรียนเขาปลูกตามกลางทาง ฝันว่าสักวันหนึ่งนะจะเป็นคนตัดบักทุเรียนปาดกินข้าวต้นเนี่ยมันก็จิแสบเนาะอ่ะพี่น้องนี่แหละเอามาให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องตัดออกครับมันเป็นยางมันมีน้ำยางหลายปี ถ้าเป็นคนกับคนแขะ
แม่นอยู่คนแขนคนแขน
ก็ปลูกเพิ่นก็ถิ่มไว้เนาะมันบ่มีบ่บ่ได้บำรุงเนาะเป็นเป็นคู่คู่เกษียณมันก็ยกให้ลูกลูกก็เลยมาขายอืมประมาณนั้น ก็เลยตัดซะเดี๋ยวเสียงยังจังว่ากันพี่น้องคอมเมนต์มาให้ทำอะไร
อืม
เออคอมเมนต์มานะครับอันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ สงกรานต์บ้านเฮาพี่น้องป่ามาเด้อเออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะเด้อกลับมาบ้าน พ่อหน้าพ่อตาพ่อแม่ดีค่ะ